โอ้ย ลงแล้ว ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ฝนตกครับผม ก็เลยว่าจะพาออกมาเลาะทุ่งนาครับ มาเลาะเบิ่งกบเบิ่งอึ่งครับ ก็ตกแฮงอยู่ครับ ฝนแฮงเติบอยู่ ตกอีกรอบสองก็ช่วง 2 ทุ่มนะครับ นั่งถ่าฝนเซาอยู่ครับ อยู่เถียงนานี่ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาๆ แหน่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปติดตามไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ไปครับ ติดตาม ฟ้าฮ้องแล้วครับ โอ้ย เกี่ยวบ่อยู่วะ เมื่อกี้คุบกบครับผม ครับผม น้ำท่วม ท่วมทางเลยครับ ล้นไฮ่นาขึ้นมา ตกแฮงครับ เมื่อกี้พ้อกบโคมกันอยู่ครับ โอ้ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ลงน้ำ โอ้ย น้ำไหลปานนี้ก็ได้มันยากอยู่แล้วครับ คันมันบ่ขึ้นโคกอะ ขอนสิแกล้งเด้อ นะครับ ตัวหนึ่งครับกบ เห็นแต่ตาครับอยู่กลางน้ำ โอ้ โอ้ มันดีครับ แต่ว่าเฮ็ดได้สิเอามันได้เด้ครับ ถ้าขอนสิแกล้งบ่ครับ ตี 3 ตี 4 โอ้ย โคมกันคักขนาดแล้วนี่ กบอะ ปีกายก็มาได้อยู่นี่นะครับ เลยลองมาเบิ่ง มีอีหลีครับ เบิ่งครับ น้ำเต็มไฮ่นาเลยครับผม โดดลงแล้วตัวหนึ่ง เขาเจ้าก็ไต่กันซื่อ บ่ขึ้นมาง้อยนำฝั่งนี่บ่ ช่วงขอนแก่ง ช่วงมันโคมกัน เอาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ครับผม ตากบปะวะ โอ้ย ลงละ ครับ โคมกันซะแม้ตัวนี้ โอ้ ครับผม โอ้โห กบใหญ่ครับ บอกแล้วหม่องนี้บ่พลาด นี่อยู่กลางทางเลยครับนี่ ครับ ขี่รถมานั่งอยู่กลางทางครับ โอ้ โอ้ นะครับ ตาหนึ่งลงละ นี่ครับ ผลงานครับผม นี่แหละครับผลงานเฮา เอา มา ไปเที่ยวให้เบิ่งครับ ฮะ พอได้ป่นอยู่ครับ กบก็ได้ อึ่งก็พอได้ต้มอยู่แล้วครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ